เอาละครับผมเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับเอาขุนแผนมาฝึกใหม่นะครับเพิ่งถ่ายขนนะครับ ถ่ายขน น่าจะยังไม่สุดดีนะครับ ตรงนี้เป็นที่ประจำของไอตัวเสียงเล็ก มีคูอ่างนะครับมีหนุนอ่างนะครับมีขัดมีหนุนนะครับผมไปเรื่อยๆครับตัวนี้ไม่เร่ง นะครับผมไม่เร่งนะครับเฉลยตัวนี้ มีขัดมีหนุนอย่างที่ได้ยินนะครับผมตัวนี้ เสียงเล็กๆนะครับ กังวานดีนะครับผมนกตัวนี้นะครับเดี๋ยวปลดเอามาให้ชมกันนะครับมันจะเป็นยังไงนะ แต่เรื่องคารมนี่ไม่ต้องห่วงครับนกตัวนี้นะ ไปเรื่อยๆครับไม่มีกั๊กครับผม เอาละครับแป๊บเดียวครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวครับขอเช็ดกล้อง นี่ครับไอแผนผมนะครับ เสานี่มันมาประจำนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่มันหนี นกนะครับผมจะบอกวิธีนะครับต่อง่ายๆนะครับตัวไหนที่ต่อง่ายหรือต่อยากนะครับผม สังเกตดูนะครับไม่ยากครับ ให้ท่านผู้ชมมีลำโพงหนึ่งตัวนะครับผมเปิดฟังครับ เปิดฟังครับผม นก ถ้านกตัวไหนมันต่อง่ายนะครับมันจะบินเข้าหาเสียงเราเลยนะครับ บินเข้ามาคูเลยครับผมนั่นเราจะรู้เลยว่านกตัวนี้ต่อง่ายนะครับ แต่ไอตัวไหนมันต่อยากๆมันไม่ค่อยเข้ามาแล้วครับไม่ค่อยเข้าใกล้เสียงหรอกที่เราเปิดนะ นี่นะครับผมเป็นวิธีนะครับง่ายๆเลยครับอย่างหนึ่ง เอาครับเดี๋ยวสักครู่ครับผม กดเอาไว้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเฉลยตัวนี้ เป็นเฉลยคารมนะครับผมทั้งขัดทั้งหนุนนะครับแล้วมีหมกซับด้วยนะครับหมกซับนะครับ ใต้ปีกมีขนขาวอยู่นะครับ หมกซับนะครับ ไอแผนนะครับ ห่างสังเวียนน้ำจัด เอาเร็วเร็วเร็ว แผนนะ แผนเร็ว ลืมนะครับไอแผน นี่นะครับขนขาวครับปลายปีกนะครับ ซ่อนอยู่ตรงปลายปีกมันนี่ครับ ไม่มีที่ ตั้งให้ดูนะครับรอสักครู่เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับผม เป็นนกมงคลอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ แล้วคารมดีด้วยนะครับ คารมมีขัดมีหนุน เล่นไปเรื่อยๆนะครับนกตัวนี้ครับไม่เร่งไม่รีบนะครับ เอาละครับเป็นตัวผู้ 100% ครับนกตัวนี้ครับ เอาละครับผมใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปเพื่อที่หานกดีๆนะครับ <coughs> เอาไว้แบ่งปันนะครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเวลาก็เหลือน้อยน้อยลงเต็มทีนะครับ เราจะได้เวลาเข้างานแล้วนะครับผม เอาละครับน่าจะได้ไปหาอีกสักหนึ่งตัวครับ ตามขี่รถหาดูครับผมว่ามีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้ววันหลังจะมาต่อให้ชมกันครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม ลืมวิชาครับ